สวัสดีครับพี่น้องคริสตชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ในวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสาม นี้ ณ อาสนวิหารแม่พระบังเกิดบางนกแขวกนะครับก็นับเป็นวาระพิเศษแห่งความชื่นชมยินดีของสังฆมณฑลราชบุรีภายใต้การนำของพระสังฆราช ซินวิโอสิริพงษ์จรัสศรีประมุขสังฆมณฑลราชบุรีแล้วก็บรรดาพี่น้องคริสตชนทุกภาคส่วนทุกกลุ่มทุกองค์กรนะครับที่จะได้ร่วม เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการจัดงานแสดงกตัญญุตาแด่พระสังฆราชยอห์นบอสโกปัญญากิจเจริญพระสังฆราชกิตติคุณแห่งสังฆมณฑลราชบุรี เพื่อขอบพระคุณพระเป็นเจ้าและน้อมระลึกถึงความเสียสละอุทิศทั้งชีวิตของท่านเพื่อความดีของพระศาสนจักรและสังคมโดยรวมซึ่งตลอดระยะเวลา สิบแปด ปีที่ผ่านมานะครับพระคุณเจ้าก็ได้ทำหน้าที่ในการอภิบาลปกครองดูแลประชากรของพระเจ้านำบรรดาเราคริสตชนลูกๆหลานๆของท่านในเขตสังฆมณฑลราชบุรี ให้ได้ใกล้ชิดสนิทสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระเยซูคริสต์ในพระกายทิพย์พระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์เป็นอย่างดีด้วยความเพียรทน ท่านเป็นนายชุมพาบาลที่เฝ้าเอาใจใส่เลี้ยงดูลูกแกะของพระเจ้าด้วยความรักดุจบิดาผู้ใจดีซึ่งแน่นอนครับว่าระยะเวลายาวนานถึง สิบแปด ปีในตำแหน่งฐานะพระสังฆราชแห่งสังฆมณฑลราชบุรีนั้นพระคุณเจ้าย่อมย่อมจะต้องผ่านเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็มีพระคุณพระพรมากมายที่ท่านได้รับ วันนี้ผมจึงขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องฆราวาสนำทุกท่านมารับการแบ่งปันและฟังความในใจของท่านนะครับกราบสวัสดีครับพระคุณเจ้าครับ ครับ พระคุณเจ้าครับ ตลอดระยะเวลา สิบแปด ปีเศษที่ผ่านมาในตำแหน่งประมุขแห่งสังฆมณฑลราชบุรีนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้า ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับพระคุณเจ้าอยากจะให้คำจำกัดความเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของพระคุณเจ้าเองแล้วก็ พระศาสนจักรในเขตสังฆมณฑลราชบุรีเนี้ยว่าอย่างไรบ้างครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ธัญญานะครับ ที่ให้โอกาสผม ได้พบปะกับ พี่น้อง โดยอาศัยสื่อมวลชนคาทอลิกของสังฆมณฑลราชบุรี
ครับ
และสิ่งที่ผม อยากจะขอ จำกัดความนะฮะ
ครับ
ว่าตลอด สิบแปด ปีเนี่ย ผม ก็คือ เครื่องมือของพระเป็นเจ้า ที่พระองค์ส่งมา เพื่อทำงาน
ครับ
ใน ภารกิจ ตามพระประสงค์ของพระองค์
ครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องมือ ที่เล็กๆน้อยๆแต่ก็ น้อมรับ
ครับ
ตั้งแต่วันที่ได้รับการแต่งตั้ง จนถึงวันสุดท้าย
ครับ
แล้วก็จะต่อๆไป
ครับ
ว่าเราเป็นเครื่องมือของพระองค์ ก็ขอโมทนาคุณพระองค์ครับ
ครับขอบพระคุณครับพระคุณเจ้าครับต่อไปอยากจะขอให้พระคุณเจ้าได้ช่วยแบ่งปันนะครับ เราอยากจะทราบว่าอะไรครับที่เป็นความประทับใจมากที่สุด แล้วก็อะไรที่เป็นความท้าทายมากที่สุดตลอดระยะเวลา สิบแปด ปีที่พระคุณเจ้าได้ทำหน้าที่ประมุขของสังฆมณฑลราชบุรีครับและพระคุณเจ้าผ่านเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นมาได้อย่างไรครับ
ความประทับใจ ของผมนั่นก็คือ ผมมีความมั่นใจ
ครับ
มั่นใจมากกว่าตอนที่ผมเป็นพระสงฆ์
ครับ
ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ได้ทรง เลือกผม ให้ทำหน้าที่ประมุขของสังฆมณฑล ราชบุรี
ครับ
และผมก็ตระหนักตลอดเวลาว่าพระองค์อยู่เคียงข้างผม แต่เป็นพระองค์ ที่ทำให้ผมเอาชนะ ต่ออุปสรรคและปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสังฆมณฑล ราชบุรี
ครับ
นั้นผมจึง มีความรู้สึกสนุก
ครับ
กับการทำงาน
ครับ
รู้สึกว่างานนั้น เป็นพระพร ที่พระเจ้าประทานให้
ครับ
ผมก็ประทับใจ
ครับ
แล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คือ ผมก็ประทับใจในลูกแกะ
อืมครับ
นะครับ ทุกๆคนให้ความร่วมมือผมเป็นอย่างดี
ครับ ครับ ครับ
ผมไม่นึกว่าผมจะอยู่ได้ถึงสิบแปดปี
ครับ ครับอืม
และสิ่งหนึ่งที่ผม อาจจะกังวลนะตลอดเวลาก็คือว่า
ครับ
กังวลว่าเรา อาจจะ มีความดี ความสามารถจำกัด
ครับ
เลยทำให้สังฆมณฑลอาจจะไม่ได้ก้าวหน้า มากไปกว่านี้
ครับ
เนี่ยครับ
ครับขอบพระคุณพระคุณเจ้านะครับ พระคุณเจ้าครับและในฐานะในฐานันดรพระสังฆราชกิตติคุณเนี่ยนะครับพระคุณเจ้ามีความหวังในการที่จะก้าวเดินไปกับ พระศาสนาจักรเขตราชบุรีเขตสังฆมณฑลราชบุรีเนี่ยต่อไปอย่างไรในอนาคตครับ
อันดับแรกผมมีความดีใจมากแล้วก็มีความประทับใจมาก ที่เราได้พระสังฆราชองค์ใหม่
ครับ
คือท่านพระสังฆราชซิลวิโอสิริพงษ์จรัสศรีนะครับ
ครับ
และผมก็ ตั้งใจที่จะ ให้ความเคารพ นบนอบเชื่อฟัง
ครับ
และปฏิบัติตาม อะไรที่ท่าน จะขอร้องผม
ครับ
ให้ช่วยเหลือ หรือสังฆมณฑลต้องการให้ผมช่วยเหลือ อันนี้ผมก็ถือเป็น ความสำคัญอันดับต้น
ครับ
อันดับที่สองก็คือผม ก็ต้องใช้เวลา รักษา ร่างกายของผม
ครับ
ซึ่งเป็นมะเร็งมาเจ็ดปีแล้วนะฮะ ผมคงต้องพักผ่อน
ครับ
และข้อที่สาม ผมคงต้องเตรียมตัว เพื่อ สักวันหนึ่งก็ต้องเป็นของธรรมดานะฮะ
ครับ
เราก็ต้องไปหาพระ เพราะฉะนั้นพระก็ให้เวลาเรา ในการเตรียมตัว ภาวนา นะ อ่านพระคัมภีร์ไตร่ตรอง
ครับ
ลำพึง สิ่งเหล่านี้ผมถือว่าจำเป็น
ครับ
และต้องขอบคุณพระ ที่ผมได้เป็นพระสังฆราช กิตติคุณ
ครับ
อาจจะเป็นองค์แรกมั้งของสังฆมณฑลราชบุรี
ครับ ครับพระคุณเจ้า ก็ต้องขอบพระคุณพระคุณเจ้านะครับที่ได้แบ่งปันนะครับแล้วก็เติมเต็มให้กับชีวิตคริสตชนของเรานะครับสุดท้ายพระคุณเจ้าอยากจะฝากอะไรกับ บรรดาพี่น้องคริสตชนฆราวาสนักบวชชายหญิงหรือว่าพระสงฆ์ไหมครับขอเรียนเชิญนะครับ
ผมอยากจะบอกกับพวกเรา ตาม ที่องค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ได้ให้เป็นหัวข้อ ของการประชุมซีนอดของพระสังฆราชครั้งล่าสุดนะฮะ
ครับ
ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่นะครับ คือเราต้องเป็นพระศาสนจักรที่ก้าวเดินไปด้วยกัน
ครับ
อันหมายถึงว่าพระสังฆราชพระสงฆ์นักบวช สัตบุรุษเราต้องก้าวเดินไปด้วยกัน
ครับ
ความเป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ
การมีส่วนร่วม การทำพันธกิจ ซึ่งมีความสำคัญเป็นต้นพันธกิจแห่งรักแห่งรับใช้
ครับ
แล้วก็ภายใต้การนำของพระจิตเจ้า
ครับ
อันนี้ผมถือว่าเป็นแนว
ครับ
ที่จะทำความสำเร็จ มาให้ ในงานต่างๆของสังฆมณฑล
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะครับพี่น้องคริสตชนที่เคารพรักทุกท่านครับในวันอาทิตย์ที่สิบกันยายนสองพันยี่สิบสามนี้ต้องถือว่าเป็นวาระพิเศษเป็นโอกาสที่สำคัญยิ่งนะครับที่เราทุกคนจะได้ไปร่วมเป็นจิตหนึ่งใจเดียวกันในการโมทนาคุณพระเป็นเจ้าในโอกาสฉลอง อาสนวิหารแม่พระบังเกิดบางนกแขวก ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปและ ไปร่วมเป็นจิตหนึ่งใจเดียวกันในการแสดงกตัญญุตา แด่พระสังฆราชยอห์นบอสโก ปัญญากิจเจริญ พระสังฆราชกิตติคุณแห่งสังฆมณฑล ราชบุรีด้วยความรักและสำนึกใน พระคุณของท่าน เพื่อให้ทุกๆคนได้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความรักซึ่งกันและกันของเราในฐานะศิษย์พระคริสต์ขอขอบพระคุณและขอเรียนเชิญนะครับ